ร้านอาตี๋โกปี๊ติ่มซำเมืองราชบุรี ร้านขึ้นชื่อที่มีแต่คนแนะนำ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้ามาตามรอยรีวิวไปกับช่อง Check in Here ซึ่งตัวร้านอาตี๋โกปี๊จะให้ feel สภากาแฟ ตกแต่งสไตล์วินเทจทำให้คิดถึงวันวาน เป็นร้านที่คนนิยมมารับประทานอาหารเช้า และเมนูยอดนิยมก็คือติ่มซำที่นึ่งกันสดๆหน้าร้าน ราคาเริ่มต้นเข่งละ สามสิบห้า บาท สามารถไปเลือกกันเองได้เลย แต่ขอบอกก่อนว่าเราไปทานช่วงบ่ายนะทุกคนหลายเมนูจึงหมดแล้ว แต่ข้อดีก็คือช่วงบ่ายคนไม่เยอะมาก หลังจากเลือกติ่มซำเสร็จก็ต้องรอนึ่งกันสักหน่อย จะบอกว่าร้านนี้เขามีเค้กโอ่งมังกรขายด้วยนะทุกคน ใครสนใจก็ซื้อไปเป็นของฝากได้เลย โดยทุกโต๊ะของทางร้านจะมีบริการชาร้อนฟรี หรือจะสั่งเป็นเมนูโกปีโอเลี้ยงกาแฟสดชาต่างๆทางร้านก็มี เรานั่งรอสักพักติ่มซำที่เราสั่งก็มาเสิร์ฟแบบร้อนๆ โดยน้ำจิ้มของทางร้านจะมีให้เลือกเป็นกันสองแบบเลยคือน้ำจิ้มจิ๊กโชว์และน้ำจิ้มส้มเจื้อง เลือกทานกันได้แบบละลานตาจะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนก็ไม่พ้นต้องเข้าไปอยู่ในกระเพาะเรา เมนูอาหารจานเดียวของทางร้านก็เป็นที่นิยม ทั้งข้าวไก่อบซอสข้าวผัดอาตี๋ผัดไทยกุ้งสดสูตรอาตี๋โกปีก็อร่อยเข้มข้นมาก โดยเมนูไหนในคอมเมนต์ทางร้านจะมีดาวติดอยู่หน้าชื่อ สุดท้ายนี้ใครขับรถมาสามารถนำรถไปจอดไว้ที่วัดช่องลมได้เลย